ลงมา เจ้าน่ะลงมาเดี๋ยวนี้เลย คิดว่าจะอยู่สูงแล้วจะดูหน้าเกรงขามอย่างนั้นเหรอ ยัง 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 ยังไม่ลงอีก นี่เนี่ย ยังไม่ลงอีกเหรอ ลงแล้วเว้ย ลงแล้วเว้ย เอ้ย เอ้ย ล้อกันเล่นไปเด็ แกน่ะล้อฉันเล่นแน่ๆเลย ฉันใกล้ขนาดนี้ยังไม่คิดจะลงมาอีกนะ ฉันต้องเรียกนายออกมาแล้วฉันขี้เกียจปีนขึ้นไปมากเลยนะรู้เปล่า ปีนแค่ขั้นเดียวก็ลงมาแล้วเหรอ เอ้ยจะ อันนี้
渚の凛。
แค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ นายน่ะกำลังจะตายยังไงล่ะ เพราะว่าฉันน่ะ รอ skill อยู่ ตายไปแล้วล่ะ ล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย ไม่โดนหรอกนะ